สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลมผ่านดินนะครับ ใครที่เข้ามาดู EP นี้เป็น EP แรกให้ท่านเข้าไปที่ตรงช่อง จากนั้นไปที่ playlist ผมได้ทำ playlist แยกเอาไว้ให้ตั้งแต่เรื่องสูบมือ 8 มิลแปรงเบอร์ 2 วาล์วเยอรมัน test ลูกแล้วก็ทดตัว M4 นะครับ EP นี้ผมก็ฝากหน่อยนะครับ พอดีตอนนี้ผมได้ทำลูก slug นะครับ ได้ทำลูก slug มาอีกหนึ่งน้ำหนักนะครับนั่นก็คือน้ำหนัก 18 เกรนนะครับ ปกติผมทำแค่ 20 เกรนนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ทำ 18 เกรนขึ้นมาแล้ว เนื่องจากสมาชิกหลายท่านอยากจะ ได้ลูก slug ที่น้ำหนักเบานะครับ ผมก็ได้ทำมาแล้วตอนนี้ แล้วก็ลอง test ดูคร่าวๆนะครับ ลูก slug ย้ำนะครับ ลูก slug จะทำกลุ่มไม่ดีเท่าหัวโดมนะครับ แต่มันได้แรงปะทะ สำหรับใครที่อยากได้ ลูกที่จะเอาไว้เป็นสายล่านะครับ จุดตกของมันก็ใกล้เคียงกับลูกหัวโดมมากเพราะว่าน้ำหนักมันใกล้เคียงกันนะครับ ถ้าเป็น 20 เกรนก็ต้องใช้ปืนที่แรงหน่อย แต่ยังไงท่านได้ไปท่านจะต้องจูนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลูกอะไรก็ช่าง ลูกหัวโดมก็ช่าง ลูก slug ก็ช่าง ท่านจะต้องจูน วิธีการจูนผมเคยสอนไว้คร่าวๆแล้ว เดี๋ยวเรามาดูสปริงดูอะไรเสร็จท่านก็ลองไปปรับใช้กับตัวปืนของท่านนะครับ ลูก slug ที่ผมเห็นเขายิงกันตรงนี้ก็ 50 เมตรก็โอ้โหกลุ่มดีมากนะครับ แต่ ตัวปืนของท่านต้องดีด้วยลูกที่เขา test เขาก็อาจจะใช้ ตัวปืนที่ดีแล้วก็จูนเก่งนะครับ ก็จึงทำได้นะครับ แต่ถ้าเราทำเป็นเราจูนเป็น เราก็จะทำได้เหมือนกันนะครับ โอเคนะครับ EP นี้ผมจะมาสอนวิธีการตัดสปริงนะครับ EP ที่แล้วเราก็พูดกันถึงเรื่อง ค้อนเบิ้ลนะครับ พูดถึงเรื่องว่าสปริงมันแข็งเดิมมาจากโรงงานนี่มาจากค่ายเขามันแข็ง ผมจะมาสอนวิธีการตัดนะครับ อันดับแรกเลยท่านจะต้องมี นี้ตัวอย่างนะครับ ต้องเป็น ใบตัดเหล็กนะครับ อันนี้ใบเจียนะครับ ท่านจะต้องมีลูกหมูหินเจียนะครับให้ตัดหรือไม่ก็ ไม่มีก็ต้องใช้เลื่อยตัดเหล็กนะครับ ในการตัดในการทำ EP ที่แล้วเรารู้ว่าสปริงของเรามันแข็งใช่ไหมครับ มันทำให้ค้อนเบิ้ล EP นี้เราจะต้องตัดมันทิ้ง ตัวอย่างนะครับ นี่คือว่าสปริงตรงนี้นะครับ ค้อนดูครับดู กดไม่ไปเลยนะครับ แข็งมากนะครับ เอาง่ายๆเลยกัน นี่ครับ แข็งมาก สุดๆเลยนะครับ ตัวนี้แข็งมากเลย ถ้าเอาตัวนี้ใส่ตรงนี้รับรองเลยว่าอาจจะเบิ้ลได้นะครับสปริงตัวนี้ ทีนี้เราจะต้องหาสปริงที่มันเข้ากับตัวเรา ถ้าเราใช้ตัวนี้แล้วเราไม่อยากจะซื้อใหม่ เราต้องตัดทิ้งนะครับ วิธีตัดก็คือ ตัดออกทีละหนึ่งข้อนะครับ จุดไหนของมัน ดูนะครับ ก็ใช้หินเจียนะครับ ตัด อันดับแรกเลยนะครับ ตัดจุดนี้นะครับเอาหินเจียตัดจุดนี้นะครับ มี เพื่อนสมาชิกแซวมาว่าที่กดสิวใช่ครับ ตัวนี้เป็นที่กดสิวของแม่บ้านนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าเขาจะเอาคืนวันไหนนะครับ ตัวนี้ก็ขอยืมเขาก่อน เพราะว่ามันเล็กดีแล้วก็มันจะ ชี้จุดได้ง่ายนะครับ ชัดแจ๋วนะครับ ตัวนี้ ยืมก่อนนะครับแม่บ้าน <laughs> ครับโอเคนะครับ เรามาตัดอันดับแรกเลย ตัดข้อแรกก่อนนะครับ นี่ครับ นี่คือ เกลียวของมันนะครับ จะเป็นเกลียวแต่ละข้อนะครับ เราตัดจุดแรกก่อนเลยคือจุดนี้นะครับจุดนี้แล้วกัน ตัดทิ้งนะครับ ตัดออกไปแล้วนะครับ จากนั้นให้ท่านประกอบเข้าไปนะครับ ตัดเสร็จประกอบเข้าไป แล้วก็ test นะครับ test ตาม EP ที่ผมสอนว่าที่ให้เอา O-ring นะครับ มาใส่เจ้าตัวหัววาล์วนะครับ ใส่อย่างเงี้ยแล้วก็ตีดูว่ามันยุบกี่มิลนะครับ test แบบนี้นะครับ ท่านใครยังไม่ดูไปดูนะครับ กลับไปดูนะครับ ผมจะไม่ย้อนนะครับ เราตัดไปหนึ่งข้อแล้ว แล้วลองเอาสมมติว่าของท่านมันคอนเบิลแล้วกัน ท่านตัดเสร็จออกไปหนึ่งข้อ ตัดแล้วก็ยิงดู ถ้ามันยังเบิ้ลอยู่ให้ท่านตัดอีกนะครับ ตัดอีกข้อที่สอง นะครับ เมื่อกี้ตรงนี้ใช่ไหมครับ ตรงนี้นะครับ ทีนี้ตัดตรงนี้นะครับ ข้อที่สอง ตัดเสร็จมันก็จะอยู่ประมาณ งั้นเอานี้ดีกว่านะครับ อันนี้ชัดกว่า เมื่อกี้นะครับ มันยาวๆอย่างนี้ไหมครับ พอเราตัดเสร็จมันก็จะสั้นลงมาประมาณนี้นะครับ เห็นไหมครับ มันสั้นลงมาแล้ว วิธีการตัดนะครับ โอเคนะครับ ดูครับ ดูการตัด ดูว่ามันซูมไหม ตัวนี้นะครับ ถ้าปกติเราตัดยังไง นะครับ เห็นชัดไหม นี่ครับ ถ้าเราตัด ตรงนี้ไปนะครับ อย่างนี้ผิดนะครับ วิธีการตัดต้องเจียให้มัน slope นะครับ ท่านจำเป็นจะต้องมี ถ้าเราเอาใช้ตรงนี้ตัด มันจะเป็นตัดแล้วมันจะตัดขวางนี้นะครับ มันจะทำให้เวลาเราดันสปริงอย่างเงี้ย จุดนี้มันจะดันเยอะที่สุดนะครับ จุดนี้ จุดที่เราตัดเนี่ย เห็นสังเกตไหมครับว่ามันสูงกว่าเพื่อน มันสูง มันจะดันจุดนี้นะครับ มันจะใช้จุดนี้ดันมากกว่า เราจะต้องทำให้มัน slope นะครับ slope ยังไง ตัวเจ้าตัวนี้นะครับ มันมาเห็นไหมนะครับเห็นไหมครับ มันจะเป็นแหลมๆนะครับ คือเจียนะครับเจียให้มันบางๆนะครับ เจียเอาหินเจียนี่แหละเจียมันให้มันบางๆนะครับ บางที่สุดนะครับเป็นแหลมๆเลยเห็นไหมครับ ตรงนี้จะเป็นหัวเป็นแบบเป็น เห็นไหมครับว่าตัวนี้มันจะเป็น มันหัวตัดนะครับตัวนี้จะเป็นหัวแหลมนะครับ เวลามันกดอย่างเงี้ย มันจะ น้ำหนักมันจะเต็มลูกค้อนนะครับมันจะไม่ไปกดตรงจุดไหนจุดหนึ่งมากกว่ากันนะครับ เห็นไหมครับ ตัดแบบนี้นะครับวิธีตัด ทุกข้อนะครับท่านตัดเสร็จท่านเจีย ตัดเสร็จเจียจัดเข้า test เหมือนที่ผมเคยสอนเอาไว้นะครับไปดูเองนะครับว่าสอนยังไง test เสร็จใครที่ใช้ ยิงตรงนะครับใครที่ยิงตรง แล้วท่านจะต้องบล็อกแกนวาล์วนะครับยิงตรงถามว่าดีไหมเดี๋ยวเราค่อยมาพูดกันว่ายิงตรงกับตีเล็กอันไหนดีกว่ากัน เราจะมาพูดในเรื่องเล็กนะครับผมจะไม่ข้ามนะครับ เอาคร่าวๆก่อนถ้ายิงตรงอย่างนี้ สปริงท่านต้องแข็งหน่อยนึงท่านต้องตีไปให้มันยุบ สัก3 มิลแล้วกัน แล้วท่านก็บล็อกไว้2 มิล นะครับ เพราะว่ายิงตรงมันต้องใช้สปริงแข็งเพราะว่าลมในถังมัน 3,000 psi นี่มันทำให้ แกนวาล์วตัวนี้มันตียากมากนะครับ ถ้าเราตีเล็กเราจะตีแค่ 1,800 ใช่ไหมครับลม 1,800 ตียุบง่ายลม 3,000 ตียุบยากมากครับต้องใช้สปริงแข็ง ถ้าท่านใช้สปริงอ่อนๆอย่างเงี้ยตีไม่แตกนะครับ มันก็ทำให้ปืนท่านไม่แม่น นะครับแต่ไม่ว่าจะเป็นยิงตรงหรือว่า ตีเล็กท่านจะต้องบล็อกแกนวาล์วดีที่สุดนะครับมันจะช่วยให้ control ลมได้ดีที่สุด นะครับเดี๋ยววิธีการบล็อกแกนวาล์วอย่างละเอียดผมจะมาสอนอีกในเรื่องของเจ้าตัววาล์วนะครับ โอเคนะครับคงจะพอเข้าใจนะครับว่าตัดยังไง เราตัดให้มันเหลือเท่าไหร่ ตัดให้มันสั้นขนาดไหนนะครับส่วนตัวแล้วผมจะให้มันมีช่องฟรีนะครับ เอาง่ายๆเลยแล้วกันเอาสอนแบบง่ายๆเลยแล้วกันนะครับช่องฟรีคืออะไร นี่ครับ แล้วตัวนี้ผมเอาสปริงที่ตัดแล้วนะครับ ช่องฟรีก็คือช่องตรงนี้นะครับนี่ยังไม่มีนะครับตัวนี้ คือ มันยังไม่มีช่องฟรีของมัน ช่องฟรีก็คือเวลาเราดันเราใส่หัววาล์วเข้าไปอย่างนี้ จุดนี้ จะต้องมี ช่อง ในการให้มันขยื่นนะครับแสดงว่า ตัวนี้ แข็งอยู่ จะใส่ตรงนี้นะครับทีนี้ กดตัว เห็นไหมครับตัวนี้จะมีช่องฟรีแล้วครับนี่ช่องฟรีก็คือนี่ครับจุดนี้แหละครับคือช่องฟรีของมัน จะต้องมีนะครับขั้นต่ำ1 มิลนะครับ ตัดไปจนกว่า ให้มันมีช่องฟรี1 มิลนะครับนี่ก็เป็นการหนึ่งในการจูน PCP นะครับ ถ้าท่านดันอยู่อย่างเงี้ยแข็งมาก ตีแล้วมันอาจจะเบิ้ลท่านต้องมีช่องฟรีให้มันพอให้สปริงมันคลายตัวนะครับ พอให้สปริงมันยืดหยุ่นนะครับ แต่ท่านจะต้อง ทำเจ้าตัวนี้ไปด้วยไม่ใช่ว่าจะทำช่องฟรีแต่ไปใช้สปริงอ่อนสุดท้ายมาตีไม่แตกนะครับ จะต้องทำเจ้าตัวนี้ด้วย ทำว่าสปริงของท่านตีแรงเท่าไหร่ด้วยนะครับควบคู่กันไปนะครับ โอเคนะครับ EP นี้ก็ น่าจะจบแล้วเรื่องสปริงจะอาจจะไปต่อเรื่องอื่นนะครับฝากกดไลค์นะครับกด Subscribe กดกระดิ่งเอาไว้ เดี๋ยว EP หน้าเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ